10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 เย่ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม BankBankChannel วันนี้เราจะมา war clan กันนะครับวันนี้ผมจะใช้มังกรในการ war นะครับเราก็ไปดูบ้านที่เราจะ war ก่อนเลย บ้าน5นะครับบ้านหลังนี้ คงจะ5ละบ้านอื่นมันน่าจะโหดเกินนะฮะ ต้องมาดูก่อนนะครับว่าเราจะบุกยังไงวางแผนก่อนนะครับ ก็ตั้งแต่ผมใช้มังกรมายังไม่เคยทำได้3ดาวเลยนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้หรือไม่นะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับ อันนี้แคนมันผมว่าเดาเอาน่าจะมีมังกรนะครับ เอาละ โอ้ ขาแม่งเลยซาด ก็เอาอะไรลงก่อนดีวะคิดก่อน ต้องสู้ทางขวานะครับขวาล่าง เอาละ พร้อมละคิง แดกมัน ไปได้ มังกรต่อเอานั่นไงครับมังกรจริงๆด้วย น้ำม่วงแม่งเลยนี่ อันนั้นก็ปล่อยมันไปครับ เสร็จแล้วก็มังกรนะครับใช้มังกรเวล3อันนี้มังกรเวล3ก็ รุ่นพี่ในแคนให้นะครับ โอ้ เรายิงจรวดมันพังไปแล้วอันนึงนะครับเหลือจรวดอีกอันนึงครับ 2ตัวลุ่มในที่สุดเราก็พังได้แล้วนะครับก็เปอร์เซ็นต์ชนะตอนนี้ก็ 100% แล้วครับ ก็ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ที่ทำได้3ดาวโดยใช้มังกรล้วนๆนะครับ มังกรล้วนๆกับคิงเอาละ เป็นความสำเร็จในชีวิตครั้งแรกนะครับ ผมมังกรเหลือบานเลยครับเสียดายชิบหาย เอาละลุมแม่งครับ สำเร็จ อ้าว ไอ้เหี้ยแม่งแอบไอ้ห่าโอ้โหแอบไปข้างๆจะทันไหมนี่เหลือเวลาตั้งอีก1 นาที โอ้โหเป็นครั้งแรกครับที่ใช้มังกรนะเนี่ย ได้3ดาวเย็ดเข้ ประสบการณ์ชีวิต3 star ด็อกเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ ค้าง เอาละครับเราก็ คะแนนนำมันแล้วนะครับนำมันตั้ง1นะครับนำทำไมอันนี้ก็แคนผมนะครับนางฟ้ากับมาเฟียนะครับ ใครสนใจก็จอยมาได้เลยนะครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ